สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันในช่องมิกกี้แวนอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น EP ที่ 2 กันแล้วนะสำหรับการรีวิวรถตู้นั่นเอง รถตู้สต็อกที่เพชรยนต์ของเรานะคะ ตอนนี้มีให้เลือกมากกว่า 60 คันเลย แล้วก็จับมาให้ดูกันอีกคันหนึ่งแล้วค่ะ มายลโฉมคันนี้กันดีกว่า เลขป้ายทะเบียนตามนี้เลยนะคะฮอนกฮูกออ่าง 2883 นะ ได้เลขทะเบียนไปตามนี้เลยค่ะสำหรับ commuter 3.0G commuter 3.0 ปี 2018 คันนี้นะคะ ด้านหน้าก็เป็นที่คุ้นเคยกันเนาะสำหรับตัว commuter นะคะ โคมไฟหน้าเนี่ยสภาพเดิมๆใสกิ้งเลยค่ะพี่ๆ ตอนนี้เปิดไฟทดลองไฟให้พี่ๆดูกันนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ได้เป็นไฟ multi-reflector ไปนั่นเอง ตัดมาที่ด้านหน้ากระจังหน้าโครเมียมค่ะพี่ๆ เป็นคิ้วใหญ่ ๆ อย่างนี้ไป 2 เส้นเลยนะคะ พร้อมกับไฟด้านนี้ค่ะ มาดูกันใกล้ ๆ ได้เลย โคมไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะสำหรับ commuter คันนี้นะ เดิมๆไปเลยค่ะ ติดไฟตัดหมอกมาจากโรงงานเองแล้วนะสำหรับด้านล่างนะคะ ตัวซ้ายฝาซ้ายขวานะคะ แล้วก็ตัวนี้กันชนด้านล่าง รอยต่อค่ะ ของตัว part อะไหล่เสมอกันทุกจุดเลยนะ ไม่มีอ้าไม่มีแง้มเลยนะคะ พี่ๆ คันนี้เนี่ย ราคาตอนนี้พิเศษมากเลย ถ้าใครเข้ามาดูตอนนี้นะ เดี๋ยวดูถึงครึ่งคลิปมิกกี้มีโปรโมชั่นดีๆ พิเศษพิเศษมาให้พี่ๆที่ดูกันนะคะไปต่อกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะอย่างที่เห็นนะ กระจกมองข้างนะคะ ทั้งสองบานนะ จะเป็นคนละสีกันกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินของตัวรถ อันนี้เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะคะ พี่ๆ ได้มาแบบนี้เลยติดตั้งมาจากโรงงานตัวเส้นสันของด้านข้างของตัวรถเองนะคะ ก็สวยๆ คมๆ แบบนี้เลยค่ะ ตัวซุ้มล้อก็ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะคะ พี่ๆ เห็นไหมเอ่ย นี่เลยรถตู้ทุกคันที่เพชรยนต์ของเราอย่างที่บอกค่ะ การันตีโครงสร้างได้100%แน่นอน เดี๋ยวมิกกี้พาพี่ๆไปดูกันคร่าวๆในแต่ละจุดนะ ตอนนี้มาดูตัวยางกันก่อน ยางอันนี้นะคะ พี่ๆสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นยางปี 23 ไปเลย ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ มากับล้อกระทะนะคะ ขอบ 15 ไปแบบนี้เป็นล้อกระทะจากทางโตโยต้านั่นเอง ตัวซุ้มล้อนะคะ สภาพก็สมบูรณ์อยู่นะคะ นี่เลย ไม่มีการเปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะคะ รอยขันรอยขายของตัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเส้นสันช่องไฟต่างๆ ก็เสมอกันทุกจุดเลยค่ะ ผิวอย่างที่บอกนะ สีเดิมไม่มีการกลับสีมาแน่นอนสำหรับ commuter 3.0 คันนี้นะคะ แล้วก็ตัวรางด้านบน พี่ๆเห็นไหมคะ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ยังเรียงตัวสวยอยู่เลย เดี๋ยวมิกกี้เปิดประตูนะคะ ให้พี่ๆดูกันใกล้ๆอีกสักนิดนึงเนาะ นี่เลย ก่อนจะไปดูตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะ ตัวนี้นะได้เป็นเบาะ VIP แบบ 3 แถวไปนั่นเอง สภาพเบาะก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ พิสูจน์ได้ด้วยตาตัวเองได้เลยว่าเบาะเนี่ยสภาพดีมากเลย ไม่มีรอยขาดของตัวเบาะเลยนะ สมบูรณ์ครบทั้ง 3 แถวนะคะ ไปดูกันใกล้ ๆ ได้เลย เห็นไหมเอ่ย นี่เลยได้เบาะโซฟาหนังสวยๆ ไปแบบนี้เลยนะคะ ทั้ง 3 แถวเลยนะสำหรับคันนี้ ตัวหลังคาเองก็สะอาดสะอ้านค่ะ นี่เลยไม่มีคราบสกปรกอะไรให้กังวลใจเลยนะคะ ด้านหน้าก็ไม่มีรอยเจิมของตัวรถให้ต้องทำความสะอาดเพิ่มนะ นี่เลยสวยๆไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ตัวหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขไม่เคยเก็บงานมาเลยนะคันนี้สีเดิม ดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ ไปแบบนี้เลยค่ะพี่ๆอ่ะเมื่อกี้บอกว่าให้ดูด้านบนใช่ไหม นี่เลยค่ะ ตัวรางด้านบนนะ ตะเข็บเม็ดอาร์คด้านนอกนะคะ พี่ๆเห็นไหม ดูกันใกล้ๆแบบนี้ได้เลยค่ะ โครงสร้างเนี่ยการันตี 100%เลยค่ะ เดิมๆแน่นอนทุกจุด รอยน็อตนะคะ ไม่มีการขยับน็อตแน่นอน ไม่มีรอยขันรอยไข 100%นี่เลยรถตู้ที่เพชรยนต์อย่างที่บอกนะคะ ทุกคันเนี่ยการันตีโครงสร้างอยู่แล้ว สวยๆไปแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆเห็นไหม ตัวรางเลื่อนประตูปิดเองนะคะ ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกจุดเลยนะ นี่เลย สไลด์มาปิดแบบนี้ไปดูตัวรอยใช้งานกัน ก็ใช้งานมาประมาณนึงนะคะสำหรับคันนี้นะ ก็เห็นตามพี่ๆเห็นเลยค่ะ แทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์คแต่ละจุดเนี่ยอยู่ครบเลย โครงสร้างเดิมเลย ตัวกระจกนะคะ ก็เป็น part เดิมนะ ทุกบานนะคะ จากทางโตโยต้าเองนะ มีสัญลักษณ์โลโก้ของโตโยต้าเนี่ยอยู่ทุกบานไปเลย สีก็เหมือนกันค่ะ ไม่มีการเก็บงานสีมาแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ไฟท้ายก็ได้เป็นไฟแบบนี้ไปเลยค่ะพี่ๆ ตัวกันชนด้านหลังนะ ก็ไม่มีรอยอ้ารอยแง้มค่ะ เห็นไหม ไม่โดนชนท้ายมาอย่างแน่นอนคันนี้นะ ทุกคันรถตู้นะคะ ทุกคันที่เพชรยนต์นะ การันตีโครงสร้างไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาแน่นอน เลขไมล์ตรงนะคะ สีก็สีตรงนะ จากโรงงานเองเลย โครงสร้างด้านหลังก็ตัวค้ำโช้คนะคะ ไม่มีซึมไม่มีแตกนะ ใช้งานได้ครบ 100%แน่นอน นี่เลยค่ะ ตัวรอยตะเข็บเม็ดอาร์คด้านหลังนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย คันนี้เนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คสวยทั้งคันเลยค่ะพี่ๆ นี่เลยเดิมๆไปทุกจุดเลยนะ ตัวเบาะก็อย่างที่บอกค่ะ สภาพสวยอยู่นะ ยังนุ่มยังฟูนะคะ กดไปนะยังคืนสภาพเดิม อย่างนี้ใช้งานได้สวยๆไปเลย มาดูกันด้านนี้บ้างค่ะ เห็นไหมรอยตะเข็บเม็ดอาร์คมีให้เช็คกันทุกจุดเลยนะสำหรับใครที่กังวลเรื่องโครงสร้างนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเลย ส่วนตัว ฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ก็เป็นซีลยางเดิมนะ ยังเอาเล็บจิกเข้าอยู่นะคะพี่ๆ เห็นไหมซีลยางเดิมนิ่มๆแบบนี้ไปเลย สำหรับคันนี้นะคะ ขออนุญาตปิดประตูรถ เสียงนุ่มๆนิ่มๆไปแบบนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ ไปดูกันต่อด้านนี้ ดูคร่าวๆนะคะ ของตัวผิวตัวรถเองเนี่ย ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยบุบของตัวรถเลยนะ ลักยิ้มแก้มข้างไม่มีค่ะ ซุ้มล้อเดิมๆไปเลย ล้อแม็กก็สวยๆไปเลยนะ ล้อกระทะก็สวยๆไปเลยนะคะสำหรับทุกล้อนะ แล้วก็ตัวยางเห็นไหม ดอกยางอย่างที่บอกนะคะว่าลึกมากๆเลย เพราะเป็นยางปีใหม่นะคะ ได้ยางเป็นปี 23 ไปนะ ไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนยางเพิ่มเลย กระจกก็ทุกบานเลยค่ะ มีโลโก้สัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าอยู่นะคะ ครบทุกบานไปเลย ส่วนตัวรถด้านหน้าเอง นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะ Toyota commuter 3.0 ปี 18 คันนี้เนี่ย เบาะด้านหน้าก็สภาพสมบูรณ์สวยมากเลยนะคะแทบไม่มีรอยย่นเลยนะ เบาะหนังสวยๆไปแบบนี้เลยค่ะ ทั้งคันนะ แล้วก็ตัว แผงบังแดดเองเนี่ย เจ้าของเดิมยังไม่ได้ทำการแกะมาเลยนะคะ ใช้งานมาเดิมๆเลย สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 180,000 กิโลเท่านั้นค่ะสำหรับ commuter 3.0 ปี 18 คันนี้นะคะ ใช้งานมาประมาณนึงนะ แต่ว่าสภาพโดยรวมของตัวรถเองเนี่ยค่ะ พี่ๆเห็นไหม ด้านหน้า ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะ ตัวฟอนต์ต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบอยู่นะ สมบูรณ์เลยทุกจุดเลย เดี๋ยวพากันไปเช็ค ด้านหน้าของตัวรถกันนะคะ ในส่วนของใครที่กังวลเกี่ยวกับพวกเรื่องน้ำมันเครื่องของเหลวอะไรอย่างนี้นะ ทางเรานะคะ ก่อนส่งมอบรถทุกคันเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้พี่ๆนะคะ ถือว่าเป็น service ที่ทางเราบริการให้นะ นี่ค่ะ จุด mark แต้มสีมีสวยๆให้ดูกันทุกจุดเลยสำหรับตัวปั๊มลมนะคะ แล้วก็ตัวหม้อน้ำเองเนี่ย นี่เลย ด้านหน้าโครงสร้างสวยมากเลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้มาอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะ สวยๆไปเลย เดี๋ยวมิกกี้บอกราคาท้ายคลิปนะคะ แต่ว่าใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะ เอาส่วนลดจากมิกกี้ไปเลย ใจป้ำให้พี่ๆทุกคนเลยที่เข้ามาดูนะคะ จัดเต็มไปเลยค่ะ ลดไปเลยทันทีนะ ถ้าบอกว่ามาจากคลิปนี้นะคะ capture หน้าจอไปนะว่าดูคลิปมาจากมิกกี้นะคะ มิกกี้ลดให้ไปเลยทันทีเลย 50,000 บาทเลยค่ะพี่ๆสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ฟังไม่ผิดค่ะ เอาไปเลย 50,000 บาทเต็มๆเลย ยังไม่รวมส่วนอื่นนะที่ว่า เดี๋ยวมิกกี้จะลดให้นะ อันนี้คือคร่าวๆนะคะ ถ้าดูมาจากคลิปนี้นะ รถตู้ทุกคันการันตีโครงสร้างอยู่แล้ว แล้วก็ก่อนจะไปจบคลิปเนี่ย เรามาดูห้องเครื่องกันก่อนนะคะ ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้พี่ๆดู เห็นไหม จุด mark แต้มสีมีให้ครบทุกจุดเลยค่ะพี่ๆ สวยๆ colorful ไปแบบนี้เลยนะคะสำหรับห้องเครื่องตัว commuter 3.0 อันนี้นะ ป้ายทะเบียนฮอนกฮูกออ่าง 2883 นะคะ ถ้าใครนะคะจำเลขป้ายทะเบียนไม่ได้จดไว้ได้เลย หรือจะไป capture หน้าจอได้ เครื่องยนต์ก็ทุกคันที่นี่อยู่แล้วค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 1KD ขึ้นเชื่องและอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะสำหรับรถตู้ที่เพชรยนต์เรานะ เดี๋ยวเรานะคะไปสรุปกันท้ายคลิปดีกว่า หลายคนอาจอยากจะทราบราคากันแล้วใช่ไหม มา ไปสรุปกันท้ายคลิปเลยค่ะพี่ๆ นี่เสียงปิดประตูทุกบานนะคะ นิ่มๆ นุ่มๆ ไปเลยเพราะว่าเป็นโครงสร้างเดิมตั้งแต่ออกจากป้ายแดงมานะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอนสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างเดิมๆตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลยค่ะ การันตีคุณภาพได้เลย 100%นะคะ ที่เพชรยนต์นะด้วยประสบการณ์การขายมากกว่า 23 ปีนะคะ มั่นใจในคุณภาพได้เลยค่ะ ว่าพี่ๆได้ของดีไปแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ตอนนี้ ราคาเนี่ยปรับลงมาเยอะมากเลย ถ้านับจากส่วนลดที่มิกกี้ให้ไปนะคะ อยู่ที่ 700,000 ปลายๆเท่านั้นนะสำหรับคันนี้จากราคาเต็มนะคะ 859,000 บาท ลดทันทีเลยนะ ถ้าดูจากคลิปมิกกี้แล้วแคปไปนะคะว่าบอกน้องมิกกี้พี่มาจากคลิปนี้ของน้องมิกกี้โอเคมิกกี้ลดไปให้ทันทีเลยค่ะ 50,000 บาท ยังไม่รวมโปรโมชั่นอื่นๆนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถาม add ไลน์หรือโทรเข้ามาตามเบอร์ที่มิกกี้ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ครั้งหน้าจะเอารถตู้คันไหน จับมารีวิวให้พี่ๆดูอีกเนี่ย ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นักรีวิวรถตู้มือใหม่ด้วยนะคะ ทางช่องรถตู้มือสองมิกกี้แวนนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ